ย้อนเวลากลับไปเมื่อราว หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีที่แล้ว ดินแดนที่เป็นประเทศไทยในปัจจุบันได้เข้าสู่ยุคประวัติศาสตร์ ที่มีการใช้ตัวอักษรเป็นเครื่องมือสื่อสาร อารยธรรมจากพ้นทะเลภายนอก ผสมผสานกับอารยธรรมดั้งเดิม ทำให้ชุมชนต่างๆ มีพัฒนาการ กลายเป็นบ้านเมืองที่ใหญ่โตและรุ่งเรือง ซึ่งรวมถึงบ้านเมืองที่มีนามว่าทวารวดีด้วย ทวารวดีเป็นบ้านเมืองที่สำคัญยิ่งในช่วงเริ่มแรกประวัติศาสตร์ ชื่อที่ใช้เรียกขานนี้เป็นภาษาสันสกฤต แปลว่า เมืองที่มีประตู หรือประกอบด้วยประตู อาจได้ชื่อนี้เพราะเป็นเมืองที่ติดต่อกับโลกภายนอก ผ่านการค้าขายทางทะเลอย่างเป็นล่ำเป็นสัน เสมือนเมืองท่าที่เป็นประตูติดต่อกับนานาอารยประเทศ จึงไม่แปลกใจที่จะพบโบราณวัตถุจากดินแดนพ้นทะเลมากมาย เช่นลูกปัดแก้ว ลูกปัดหินสี เหรียญกษาปณ์ต่างชาติ ของมีค่าต่างๆ เครื่องราง และรูปเคารพ ทวารวดียังเป็นชื่อมงคล พ้องกันกับชื่อเมืองของพระกฤษณะ เทพเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ในศาสนาพราหมณ์ อวตารปางหนึ่งของพระวิษณุด้วย หลักฐานสำคัญที่ทำให้ทราบว่าดินแดนไทยมีบ้านเมืองนามว่าทวารวดี คือบันทึกของพระภิกษุชาวจีนนามว่าเฮียนจังและอี้จิง ซึ่งได้จาริกแสวงบุญไปยังอินเดียเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสาม ทั้งสองได้บรรยายไว้ว่าในภูมิภาคเอเชียอาคเนย์มีบ้านเมืองต่างๆตั้งเรียงรายกัน ในตำแหน่งที่เชื่อว่าตรงกับภาคกลางของไทย พระเฮียนจางได้ระบุชื่อว่าโถโลโปตี ส่วนพระอี้จิงได้ระบุชื่อต่างไปเล็กน้อยว่าเฉโหโปตี ซึ่งทั้งสองคำเป็นสำเนียงจีนของภาษาสันสกฤตว่าทวารวดี ต่อมาได้ค้นพบเหรียญเงินมีจารึกอักษรปัลลวะ ภาษาสันสกฤต อายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ว่า ศรีทวารวตีสวรปุญญะ แปลว่า บุญของผู้เป็นใหญ่แห่งทวารวดี กระจายอยู่ตามเมืองโบราณต่างๆในภาคกลางของไทย เช่น นครปฐม อู่ทอง คูเมือง คูบัว และได้พบจารึกอักษรปัลลวะ ภาษาสันสกฤต ที่ฐานพระพุทธรูป จากวัดจันทึก อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา แปลว่า พระเทวีของเจ้าแห่งทวารวดี ทรงบัญชาให้พระธิดาสร้างรูปพระตถาคตนี้ไว้ หลักฐานลายลักษณ์อักษรย้ำให้เห็นว่าเมื่อพันกว่าปีที่แล้ว ในดินแดนไทยโดยเฉพาะพื้นที่ภาคกลางเป็นที่ตั้งของทวารวดีจริง ในพื้นที่ภาคกลางได้ค้นพบจารึกภาษามอญโบราณที่มีอายุเก่าแก่ราวพันกว่าปีจำนวนหนึ่ง ทำให้สันนิษฐานกันว่าประชาชนชาวทวารวดีน่าจะมีชนชาติมอญเป็นกลุ่มคนสำคัญ ขณะเดียวกันกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆก็มีอยู่ในสมัยนั้นด้วย เช่น ชาติพันธุ์ในเขตพื้นที่สูง พ่อค้าวานิชที่เดินทางมาจากพ้นทะเล ไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลาง อินเดีย จีน เชื่อกันว่าศูนย์กลางของทวารวดีอยู่ที่นครปฐม เพราะเป็นเมืองที่มีขนาดใหญ่กว่าเมืองอื่นๆ ทั้งยังค้นพบหลักฐานโบราณสถานและโบราณวัตถุจำนวนมาก หลักฐานแบบเดียวกันนี้ได้พบในเมืองโบราณแห่งอื่นๆด้วย ทำให้เห็นเครือข่ายของบ้านเมืองสมัยทวารวดีได้เป็นอย่างดี อาจจัดได้ว่าเป็นกลุ่มเครือข่ายวัฒนธรรมทวารวดี กระจายตัวกว้างขวางในทุกภูมิภาค หนาแน่นที่สุดบริเวณภาคกลาง เมืองในเครือข่ายวัฒนธรรมทวารวดี มีรูปแบบและหลักฐานเด่นที่คล้ายคลึงกันได้แก่ แผนผังเมืองไม่อยู่ในทรงเรขาคณิต หรือมีรูปทรงไม่แน่นอน พบพุทธศิลป์ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากศิลปะอินเดียแบบคุปตะ หลังคุปตะ และแบบอื่นๆ บางแห่งค้นพบหลักฐานศิลปะในศาสนาพราหมณ์จำนวนมาก โดยแสดงความเกี่ยวข้องกับศิลปะอินเดียที่เจริญขึ้นในช่วงเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังพบข้าวของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน ตลอดจนเหรียญเงินที่ใช้สำหรับการค้าขายและพิธีกรรมอีกด้วย
ทวารวดีเป็นบ้านเมืองที่ปกครองโดยระบบกษัตริย์แน่นอนนะครับ แล้วก็รายละเอียดอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราไม่ค่อยจะทราบกันดี เพราะว่าหลักฐานเหลืออยู่น้อยมาก มีหลักฐานอยู่หลักฐานหนึ่งที่สำคัญคือจารึกบนแผ่นทองแดงที่เจอจากเมืองอู่ทองนะฮะ ในนั้นก็ระบุชื่อของบุคคลที่น่าจะเป็นกษัตริย์ก็คือพระเจ้าศรีหันสวรมันนะเป็นนัดดาของพระเจ้าศรีอีสานวรมัน อันนี้นี่น่าจะเป็นเพียงแค่หลักฐานนะเพียงชิ้นเดียวในปัจจุบันที่เราทราบกันถึงชื่อของกษัตริย์สมัยนั้น
เมื่อประมวลร่วมกับหลักฐานทางศิลปกรรม ทำให้สันนิษฐานได้ว่า ขนบธรรมเนียมประเพณีตามอย่างกษัตริย์อินเดีย คงเข้ามามีบทบาทต่อราชสำนัก เช่นการแต่งกาย ข้าวของเครื่องใช้ในพิธีกรรม บางท่านเชื่อว่าแผ่นหินสลักภาพมงคลต่างๆ เป็นต้นว่า คชลักษมี แส้ พัดโบก ฉัตร หม้อ ขอสับช้าง วัชระ บ่วงบาศ สัง ปลา อาจทำขึ้นเพื่อใช้ในพิธีราชาภิเษกก็ได้ การค้นพบพุทธสถาน พุทธวัตถุจำนวนมากมาย ทำให้เชื่อได้ว่าสังคมทวารวดียึดมั่นในหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พุทธศาสนาที่เข้ามาในระยะนั้นคงมีมากมายหลากหลายลัทธินิกาย แต่ดูเหมือนว่าพุทธศาสนาเถรวาทได้รับความนิยมแพร่หลายกว่านิกายอื่น เห็นได้จากจารึกข้อพระธรรมคำสอนที่เป็นภาษาบาลี อันเป็นภาษาที่ใช้ในพุทธศาสนานิกายเถรวาทนี้ ไม่ว่าจะเป็นจารึกคาถาเยธัมมา จารึกธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร จารึกปฏิจจสมุปบาท อย่างไรก็ตาม หลักฐานคติความเชื่ออื่นก็ได้พบตามชุมชนทวารวดีด้วย เช่น พระศิวะ ศิวลึง พระวิษณุ พระกฤษณะ พระสุริยเทพ และเทพเจ้าอื่นๆ ตลอดจนสัญลักษณ์ในศาสนาพราหมณ์ เมืองที่ค้นพบได้มาก เช่น เมืองอู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี เมืองศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ เมืองศรีมโหสถ จังหวัดปราจีนบุรี สะท้อนว่าประชาชนในเมืองเหล่านี้มีทั้งที่นับถือพุทธศาสนาและศาสนาพราหมณ์ สัญลักษณ์มงคลในคติความเชื่อของพราหมณ์ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตผู้คน เช่น พระกุเวร เทพแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย แสดงออกในรูปบุรุษมีพุง มีไหสมบัติอยู่ใกล้ๆ พระศรีหรือพระลักษมี เทพีแห่งโชคลาภ ความอุดมสมบูรณ์พูนสุข มักแสดงออกในรูปของสตรีถือดอกบัว รวมทั้งคชลักษมี ตรงกลางคือพระลักษมี ขนาบข้างด้วยช้างชูงวง เพื่อส่งน้ำแด่พระนาง ได้พบรูปเทพเจ้าทั้งสองประทับอยู่บนแผ่นดินเผา ที่ใช้สำหรับพกติดตัว ผู้พกพาคงเป็นกลุ่มคนที่มุ่งหวังความร่ำรวยและโชคลาภ ความเชื่อท้องถิ่นอันอาจสืบต่อมาจากชุมชนสมัยกึ่งก่อนประวัติศาสตร์ ก็มีหลักฐานให้พบเห็นได้ เช่น การนับถือบูชาต้นไม้ใหญ่ โดยได้พบภาพสลักและภาพปูนปั้นรูปต้นไม้ที่ประดับประดาด้วยผ้า สายสร้อย และเครื่องประดับต่างๆ การสะเดาะเคราะห์โดยใช้ตุ๊กตาดินเผาขนาดเล็กเป็นเครื่องอุทิศแทนตัวคนก็พบได้แพร่หลายเช่นกัน
ศิลปะทวารวดีเป็นศิลปะที่มีความงามแล้วก็เปี่ยมล้นไปด้วยความหมายนะครับ แล้วก็สะท้อนให้ถึงให้เห็นถึงความศรัทธาของผู้คนที่มีต่อศาสนาและความเชื่อ ตัวงานศิลปกรรมสะท้อนให้เห็นว่าคนทวารวดีเนี่ยเอาแรงบันดาลใจจากภายนอกมาปรับปรุงมาพัฒนาจนกลายเป็นตัวของตัวเองได้อย่างน่าชื่นชม
สถูปเจดีย์สมัยทวารวดีนิยมสร้างด้วยอิฐ อิฐมีขนาดใหญ่และผสมแกลบข้าวจำนวนมาก เมื่อนำไปเผาไฟจึงสูญสลายลง คงเหลือแต่รอยในเนื้ออิฐ บางแห่งใช้ศิลาแลง แลงแต่ละก้อนมีขนาดเล็กเมื่อเทียบกับสถาปัตยกรรมเขมร นิยมฉาบปูนและตกแต่งด้วยปูนปั้นหรือประติมากรรมดินเผาสถูปเจดีย์มักชำรุดเสียหายจนศึกษาสภาพดั้งเดิมได้ยาก ส่วนใหญ่เหลือเพียงฐาน ส่วนอื่นๆพบเป็นเศษชิ้นส่วนกระจัดกระจาย มีทั้งสถูปเจดีย์ขนาดเล็ก ขนาดใหญ่ โดยองค์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่พบในปัจจุบัน คือเขาคลังนอก เมืองศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์รูปทรงของสถูปมีมากมายหลากหลาย บางองค์ตั้งอยู่กลางเมือง เช่น พระประโทนเจดีย์ เมืองนครปฐมโบราณ เจดีย์วัดโขลงสุวรรณคีรี เมืองคูบัว จังหวัดราชบุรี เขาคลังใน เมืองศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ อาจเกี่ยวข้องกับคติพระมหาธาตุกลางเมืองที่พบแพร่หลายในดินแดนไทยก็ได้ องค์ประกอบสำคัญอันเป็นเอกลักษณ์ของสถูปเจดีย์ทวารวดีคือ ส่วนฐานตกแต่งด้วยช่องสี่เหลี่ยม ช่องเหล่านี้ประดับตกแต่งด้วยปูนปั้นรูปต่างๆ กลสะหรือบัววลัยโค้งนูนขนาดใหญ่ ย่านกลางหรือเรือนธาตุเรียงรายด้วยซุ้มประดิษฐานรูปเคารพ บางองค์มีองค์ระฆังรูปทรงดังหม้อเป็นองค์ประกอบสำคัญ ถัดขึ้นไปเป็นยอดทรงกรวยที่ประกอบจากแผ่นหินหรือศิลาแลงซ้อนลดหลั่นกันหลายชั้น เลียนแบบมาจากฉัตรซ้อนชั้น ซึ่งได้พัฒนาเป็นปล้องไฉนในที่สุด พระพุทธรูปทวารวดีได้รับแรงบันดาลใจจากศิลปะอินเดียแบบคุปตะและหลังคุปตะอย่างใกล้ชิด เห็นได้ชัดจากการครองจีวรเรียบไม่มีริ้ว บางแนบพระวรกายราวผ้าเปียกน้ำ แต่ขณะเดียวกันก็มีพัฒนาการจนกลายเป็นท้องถิ่นที่มีความแตกต่างจากต้นแบบ คือพระพักตร์เหลี่ยม พระเนตรโปน พระขนงนูนเป็นสันและต่อกันดังปีกกา พระนาสิกใหญ่ พระโอษฐ์แบะกว้าง แตกต่างไปจากพระพักตร์ของเทวรูปในศาสนาพราหมณ์ที่พบอยู่ตามเมืองทวารวดีอย่างชัดเจน หากประทับยืน นิยมยืนตรงบนฐานดอกบัว ทำพระหัตถ์ทั้งสองข้างในปางแสดงธรรม หากประทับนั่ง นิยมขัดสมาธิราบ พระชงฆ์ขวาซ้อนทับอยู่เหนือพระชงฆ์ซ้าย บางองค์ขัดสมาธิราบแบบหลวม พระบาทขวาอยู่เหนือพระบาทซ้าย นอกจากนี้ยังพบพระพุทธรูปประทับนั่งห้อยพระบาทด้วย พระพุทธรูปประทับเหนือพนัสบดี ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของทวารวดี ไม่พบในที่แห่งอื่น พระพุทธเจ้าประทับอยู่บนพาหนะ มีสองแบบคือ แบบสัตว์ผสม ซึ่งเรียกกันว่าตัวพนัสบดี และแบบบุคคลมีปีกเห็นครึ่งตัว ซึ่งอาจหมายถึงพระอาทิตย์เทพ สองข้างขนาบข้างด้วยบุคคลขนาดเล็ก ถือเครื่องสูง เช่น แส้ ฉัตร อาจหมายถึงเทวดาหรือพระพรหมและพระอินทร์ ยังไม่ทราบความหมายที่แน่ชัดของพระพุทธรูปประทับเหนือพนัสบดี บ้างว่าหมายถึงพุทธประวัติตอนเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ซึ่งมีพระอินทร์กับพระพรหมตามเสด็จ สำหรับรูปร่างของตัวพนัสบดีนั้น บางท่านให้ความเห็นว่าเกิดขึ้นจากการผสมผสานลักษณะเด่นๆ ของพาหนะแห่งเทพเจ้าตรีมูรติในศาสนาพราหมณ์ เช่น เขาจากโคนนทิ พาหนะของพระศิวะ จะงอยปากแหลมของครุฑ พาหนะของพระวิษณุ ปีกของหงส์ พาหนะของพระพรหม เพื่อแสดงให้เห็นว่าพุทธศาสนามีชัยชนะเหนือศาสนาพราหมณ์ หรือพระพุทธเจ้ายิ่งใหญ่กว่าเทพเจ้าตรีมูรติ อย่างไรก็ตาม แนวสันนิษฐานต่างๆที่กล่าวมายังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนมารองรับ พระพิมพ์เป็นงานศิลปกรรมอีกแบบหนึ่งที่ค้นพบได้มาก ชาวพุทธทวารวดีนิยมทำพระพิมพ์เพื่อเป็นกุศลผลบุญและเผยแผ่พุทธศาสนา มีมากมายหลากหลายแบบ บ้างทำพระพุทธเจ้าประทับเพียงพระองค์เดียว บ้างขนาบข้างด้วยผู้ติดตาม บ้างอยู่ภายใต้ซุ้มทรงศิขระ ที่สำคัญและแพร่หลายมากคือ พระพิมพ์แสดงภาพพุทธประวัติตอนยมกปาฏิหาริย์เพื่อปราบเดียรถีย์ เรื่องตอนนี้ปรากฏเป็นภาพสลักบนแผ่นหินด้วย พระพุทธเจ้าประทับอยู่บนบัลลังก์โคนต้นมะม่วง พระพุทธนิรมิตที่เนรมิตขึ้นมาเพื่อปุจฉาวิสัชนาพระธรรมอยู่ด้านบนในอิริยาบถต่างๆ ท่ามกลางกิ่งก้านต้นมะม่วง แวดล้อมด้วยบุคคลต่างๆ เทวดาและพระพรหม รวมถึงเหล่าเดียรถีย์ที่พ่ายแพ้ ความนิยมพุทธประวัติตอนนี้อาจเป็นเพราะสื่อให้ว่าพระพุทธองค์และพุทธศาสนามีชัยชนะเหนือผู้มีความเชื่ออื่นก็เป็นได้ ธรรมจักรหินลอยตัวเป็นเจดียวัตถุอีกอย่างหนึ่งที่พบแพร่หลายตามชุมชนทวารวดี เป็นสัญลักษณ์พระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ที่เผยแผ่ไปยังดินแดนต่างๆ เดิมทีธรรมจักรหินเหล่านี้วางตั้งอยู่บนเสา มีแท่นฐานสี่เหลี่ยมยึดเสาติดกับธรรมจักรให้ติดกัน มักพบร่วมกันกับกวางหมอบ สื่อความหมายถึงป่ากวาง หรือป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระพุทธองค์ใช้ปฐมเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์ ธรรมจักรมีดุมอยู่ตรงกลาง แวดล้อมด้วยซี่หรือกำ กงอยู่ขอบนอกสุด ธรรมจักรแต่ละองค์ประดับตกแต่งด้วยลวดลายต่างๆนานา ไม่ซ้ำแบบกัน เช่น กระหนก ดอกไม้ ก้านขด เม็ดกลม บางลายเช่นเปลวเพลิงที่ขอบกงอาจสื่อความหมายถึงแสงแห่งพระธรรม ด้านล่างอาจมีรูปเทวดาหรือสัญลักษณ์มงคลปรากฏอยู่ เหนือดุมมักมีรูเจาะทะลุ เหมือนกับว่าครั้งหนึ่งเคยยึดตรึงกับสิ่งอื่นไว้ บางท่านสันนิษฐานว่าเป็นพระพุทธรูปประทับเหนือพนัสบดี เพราะมักพบรูเจาะทะลุตรงกลางเช่นกัน อีกทั้งด้านหลังของพระพุทธรูปเหล่านี้มักมีเดือยยาว ราวกับว่าใช้สำหรับยึดเข้ากับดุมของธรรมจักร ธรรมจักรบางองค์มีจารึกพระธรรมคำสอนภาษาบาลี อักษรปัลลวะกำกับอยู่ด้วย ที่พบได้มากคือ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร พระสูตรว่าด้วยการหมุนกงล้อแห่งพระธรรม ที่พระพุทธองค์ตรัสเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์ ปฏิจจสมุปบาท อันเป็นกระบวนการหรือกระบวนธรรมของจิตในการเกิดขึ้นและดับไปแห่งทุกข์ ซึ่งพระพุทธองค์ทรงพิจารณาเมื่อคราวแรกตรัสรู้
ศิลปะวัฒนธรรมทวารวดีได้แพร่หลายไปยังภูมิภาคต่างๆของดินแดนประเทศไทย แล้วก็ได้เข้าไปรวมผสมผสานกับศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น ความเชื่อท้องถิ่น จนทำให้ทวารวดีในแต่ละภูมิภาคมีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนกัน
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นพื้นที่ที่พบศิลปะวัฒนธรรมทวารวดีอยู่มาก ซึ่งหลักฐานนี้ไม่ได้หมายความว่าจะเกี่ยวข้องกับการเมืองการปกครองของกษัตริย์ทวารวดีเสมอไป แต่อาจเกี่ยวข้องกับการเผยแผ่พุทธศาสนาของพระภิกษุสงฆ์ ตลอดจนการอพยพเคลื่อนย้ายของผู้คนก็ได้ เพราะได้พบจารึกภาษามอญโบราณบนแผ่นดินอีสานมากมายหลายหลักเช่นเดียวกันกับภาคกลาง เช่นเดียวกันกับที่พบในภาคกลาง พุทธศิลป์ทวารวดีอีสานสัมพันธ์กับพุทธศาสนาเถรวาทเป็นส่วนมาก ทั้งพระพุทธรูป พระพิมพ์ ธรรมจักร สะท้อนถึงแรงบันดาลใจจากภาคกลางอย่างเด่นชัด เอกลักษณ์สำคัญของศิลปวัฒนธรรมทวารวดีอีสาน คือหลักหินหรือใบเสมา กระจายตัวทั่วทั้งภาค หนาแน่นที่สุดบริเวณลุ่มน้ำชี ในขณะที่อีสานตอนล่างพบน้อยที่สุด หลักหินหรือใบเสมาเหล่านี้มีทั้งที่สัมพันธ์กับคติความเชื่อทางพุทธศาสนา หลายใบประดับตกแต่งด้วยภาพเล่าเรื่องพุทธประวัติ ชาดก และสัญลักษณ์ทางพุทธศาสนา เช่น ธรรมจักร บางใบที่มีขนาดใหญ่โตก็อาจสร้างไว้เพื่อกราบไหว้บูชา เสมือนไหว้พระพุทธรูปหรือธรรมจักร สิ่งเหล่านี้คงทำขึ้นเพื่อกุศลผลบุญและสืบทอดพุทธศาสนานั่นเอง หลักหินหรือใบเสมาได้รับการเคลื่อนย้ายแล้วเป็นส่วนใหญ่ บางแห่งที่ยังอยู่ติดที่ ได้พบว่าปักล้อมรอบพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า บางแห่งมีชั้นเดียว สองชั้น และสามชั้น หินเหล่านี้คงทำหน้าที่เป็นนิมิตของพัทธสีมาสงฆ์ ล้อมรอบสถานที่ประกอบพิธีกรรมของสงฆ์ หลักหินหรือใบเสมาเหล่านี้ย่อมมีความสัมพันธ์กับความเชื่อท้องถิ่นด้วย เช่น การนับถือบูชาผี การนับถือบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เห็นได้จากการปักอยู่บนสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับประเพณีปลงศพ การปักที่ไม่เป็นระเบียบแบบแผน รวมทั้งการปักล้อมรอบเพิงผาหินธรรมชาติที่ภูพระบาทจังหวัดอุดรธานี และการบวงสรวงบูชาหลักหินในสถานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นหลักเมืองโดยคนปัจจุบัน บ้านเมืองอันมีนามว่าทวารวดี ตลอดจนศิลปวัฒนธรรมของบ้านเมืองเหล่านี้ ค่อยๆจางหายไป เมื่อราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก หรือหลังจากนั้นเล็กน้อย โดยมูลเหตุสำคัญประการหนึ่งได้แก่ การเข้ามาแทนที่โดยวัฒนธรรมเขมร อันอาจมีนัยยะทางการเมืองการปกครองของกษัตริย์กัมพูชาด้วย อย่างไรก็ตาม แต่ละเมือง แต่ละภูมิภาค ยังมีประเด็นปลีกย่อยที่แตกต่างกันไปอีก สำหรับในกรณีภาคกลาง อาจเชื่อได้ว่า วัฒนธรรมทวารวดี ค่อยๆหายไปจากการเข้ามาของวัฒนธรรม และการปกครองจากเขมร โดยเริ่มต้นจากละโว้หรือลพบุรีก่อน ตั้งแต่ปลายพุทธศตวรรษที่ สิบห้า โดยมีหลักฐานคือปรางแขกที่มีรูปแบบทางศิลปกรรม เทียบได้กับปราสาทเขมรในช่วงเวลานี้ ต่อมาในราวกลางพุทธศตวรรษที่ สิบหก ในรัชกาลของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง วัฒนธรรมเขมรคงเข้ามาพร้อมกับอำนาจทางการเมืองของพระองค์ ดังพบจากจารึกว่าพระองค์ได้ยกทัพมาปราบละโว้หรือลพบุรี จารึกที่พบจากลพบุรี เอ่ยถึงพระราชโองการของพระองค์ที่มีต่อผู้คนแถบนี้ ย่อมแสดงให้เห็นถึงพระราชอำนาจของพระองค์อย่างมิต้องสงสัย จากนั้นเมืองอื่นๆ เช่น นครปฐม อู่ทอง คูบัว ตลอดจนเมืองอื่นๆในภาคกลางก็ค่อยๆเสื่อมลง จนกระทั่งช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบแปด ตรงกับสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด แห่งกัมพูชา วัฒนธรรมเขมรได้มีบทบาทต่อภาคกลางของไทยอย่างรุนแรง ศิลปะวัฒนธรรมทวารวดีก็จางไป เมืองทวารวดีก็ร้างโรยลง และมีเมืองใหม่เกิดขึ้นทดแทน อย่างไรก็ตาม แม้เมืองทวารวดีจะล่มสลายลง แม้ศิลปะวัฒนธรรมทวารวดีจะจางไป แต่ผู้คนในภาคกลางคงจดจำความรุ่งเรืองได้เสมอ ชื่อทางการของกรุงศรีอยุธยา อันขึ้นต้นด้วย กรุงเทพทวารวดีศรีอยุธยา อาจเป็นร่องรอยความทรงจำหนึ่งของผู้คนสมัยนั้นที่มีต่อทวารวดีก็ได้ นอกจากนี้ ศิลปะอยุธยาก็มีกลิ่นอายของศิลปะทวารวดีปะปนอยู่ เช่น ลายประจำยามก้ามปู อันเป็นที่แพร่หลายในศิลปะอยุธยา และสืบมาตราบจนปัจจุบัน ก็คลี่คลายมาจากลวดลายในศิลปะทวารวดีนั่นเอง อาจไม่ผิดนักที่จะกล่าวว่า ศิลปะวัฒนธรรมทวารวดี เป็นรากฐานสำคัญของศิลปะวัฒนธรรมไทยไม่เสื่อมคลาย